อ๋อ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ได้เวลา300 ล้อวิ่งอีกแล้วจ้า โน่นวิ่งไปโน่นกำลังจะต่อหัวกันจ้ะ ต่อหัวและถอยไปต่อหัวแล้วจ้ะ ที่นี่สี่แยกท่าเรือน้ำลึกจ้า จุดหักมุมจุดนี้จุดหักศอกมาลุ้นกันจ้าเพื่อนๆว่าจะ ผ่านไหม เหมือนเดิมจ้ะ วันนี้ทำไมสั้นจัง สงสัยมีอีกคันหนึ่งนู่น ใช่ไหม นู่นนะคันหนึ่งอะ วันนี้สั้นจังจ้ะน่าจะไม่ถึง300 ล้อ น่าจะอยู่ประมาณ200รถเทรลเลอร์มา รถเทรลเลอร์มาจ้า รถเทรลเลอร์มาจากกรุงเทพ ไปได้ ไปได้ไหมไปไม่ได้ให้วิ่งตรงก่อนใช่ไหม ตอนนี้กำลังต่อหัวอยู่นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ไฟมืดมากจ้ะไฟดับ มองไม่ค่อยชัดเลย วันนี้คันเดียวจ้าวันนี้ ออกคันหนึ่งวันละคันค่ะ หลังหยุดไปปีใหม่หลายวัน ที่นี่สี่แยกท่าเรือน้ำลึกนะเพื่อนๆมุมหักศอกมุมแรก ที่ขึ้นมาจากท่าเรือ มาลุ้นกันเลยค่ะ กำลังต่อหัวอยู่ ต่อหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะออกวิ่งแล้ว ถามหัวหน้าแล้วว่าออกวันละคัน วันนี้วันที่7ต่อไปคงจะได้ดูทุกวันจ้ะเพื่อนๆแต่ยายการจะตื่นทันไหม <laughs> วันนี้ตื่นทัน <laughs> สี่แยกหักมุม สี่แยกหักมุมแรกของท่าเรือน้ำลึกตรงนี้หน้าบ้านยายการนะ <laughs> ไม่รู้จะตื่นทันหรือเปล่า ที่ยายการถ่ายไปน่ะสองแยก ตรงนี้เป็นสามแยก แล้วก็มามุมนี้อีกนี่ เป็นสี่แยกท่าเรือน้ำลึกหน้าบ้านยายการเนี่ยตรงนี้ ตรงที่รถจะวิ่งไป <laughs> รถยังวิ่งได้ปกตินะคะเพื่อนๆไม่เหมือนครั้งแรก มาแล้วจ้าเพื่อนๆมาแล้ว ต่อหัวถอดหางเสร็จเรียบร้อยจ้ะ เพื่อนๆถามหลายคนว่าขนอะไร คือหม้อแปลงไฟฟ้าจ้ะ ขึ้นมาจากท่าเรือน้ำลึกบางสะพาน มาแล้วจ้ะขยับมาแล้วมาแล้ว พ้นไหมเพื่อนๆมาดูที่เสาไฟฟ้าเพื่อนๆเห็นเสาไฟฟ้าไหม พ้นไหม ไม่น่าพ้นนะดูเสาไฟ ไม่น่าพ้นนะตรงนั้นน่ะ บังซะแล้วรถบังแล้วเพื่อน เหมือนจะไม่พ้นทำไมหัวมันทำไมไม่มาถึงนี่ มาแล้วจ้ะเพื่อนๆ ตอนแรกนึกว่าจะไม่พ้น หักศอกมุมแรก ของบางสะพาน ดูล้อเลยจ้ะ300 ล้อ สุดยอดเลยจ้ะบังและเดี๋ยวไปถ่ายอีกมุมหนึ่ง บังไฟหลอดนี้เสีย เดี๋ยวไปถ่ายไปทางหน้าบ้านยายการ นี่ล้อ300 ล้อจริงๆเพื่อนๆ ตบท้ายด้วยไฟ รถคันที่มีไฟตรงนั้นคือรถต่อหางต่อหัวเขา นี่ถ่ายมุมนี้ก็เห็นล้อ300 ล้อพี่น้องดูดิดูล้อสิดูล้อชัดๆ300 ล้อจริงๆ ดูล้อให้ชัดๆเพื่อนๆ นี่ ไฟแจ้งให้เห็นด้วย เพื่อนๆเห็นไหมคะ300 ล้อจริงๆ สวยงามมากเลยล้อ <laughs> ล้อสวยงามมากเลย ไปแล้วจ้า เส้นนี้ไปตลาดบางสะพานจะขึ้นไป ถนนใหญ่จ้ะ วิ่งทางตลาดบางสะพานจ้ะ เส้นนี้จะขึ้นไปตลาดบางสะพานนะคะเพื่อนๆ สุดยอดเลย ข้างบนนี่คือตู้ไฟ ตู้หม้อแปลงไฟฟ้าจ้ะ ขึ้นมาจากท่าเรือน้ำลึก สวยงามเลย นี่คือ หัวก็ได้ หางก็ได้ตรงนี้ <laughs> หัวหางก็ได้ เออ เอา <laughs> ตื่นทันวันนี้ตื่นทัน โอ้ยตรงนี้ถ่ายชัดมากเนี่ย เนี่ยถ่ายตรงเนี้ย นี่แหละเอียงท่าแบบนี้แหละ เนี่ยเต็มจอเนี่ย นี่ เอียงแบบนี้แหละ เออ เต็มจอเลย นั่นแหละ
ได้แค่25 วิ
อ๋อ ถ่ายใกล้ๆดิ เพื่อนๆจ๋า
25 วิเนี่ย25 วิ
ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ วิ่งแล้ว ภารกิจหักศอกมุมแรกของ สี่แยกท่าเรือน้ำลึกก็ผ่านจ้า บ๊ายบาย